สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันท่านที่ยังไม่มีแนวทางนะคะ เฉพาะสายหุ้นหรือว่าสายเล่นทั้งวัน อยากได้วิน อยากได้ตัวเด่นทั้งวันนะคะ เข้ามาติดตามช่องแอดได้เลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นแนวทางรวมๆนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่มีแนวทางดูเนาะก็จะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ แล้วแต่นะคะ แต่ส่วนมากก็จะปังอยู่ด้วยค่ะ ก็พอไปวัดไปวาได้อยู่นะคะFC ได้บ้านคนละ 3-4 หลังแล้วนะคะเอามาดูกันนะคะคำเตือนของทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอ เพื่อเป็นแนวทางเนาะซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ เน้นและย้ำเป็นเพียงแนวทางนะ ไปจับเอาเด้อค่ะ ไปจับเอาค่ะ ช่องของแอดค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางค่ะ หลายสูตรหลายแนวทางนะคะ 100 ตัวพันตัวก็มีนะคะ เอา คิดสูตรใดๆกันลงไปหมดละค่ะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ ปล่อยผ่านได้แต่ถ้าชอบก็ลองพิจารณากันดูนะคะ มีหลากหลายแนวทางมีรัฐบาลไทยนะคะ มีอะไรต่อมีอะไรนะคะจ้าค่ะ ต้องท่านที่แบบว่า <laughs> บาง FC บางท่านยังงงไปกับแอดนะคะอ้าวลองดูนะคะ ทุกคนแอดก็ให้ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะคะก็พวกเจ้ากับเก่งได้หนีเข้าใจแอดด้วยนะคะ แอดไม่ค่อยทำเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะคะแม่นบอ <laughs> เอาดีด้วยนะคะ ใครที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ อยากสนับสนุนช่องก็ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยเด้อโอ้ร้อนกันไหมคะทุกคนแอดก็คือจังไข่สีแตกนี่แหละค่ะ นี่นะคะ ปวดหัวมัวเก้านะปวดหัวไมเกรนค่ะ ร้อนที่ไรเป็นนะคะ เวลาเราออกไปข้างนอกจะวูบวาบวูบวาบร้อนมากนะคะ ระวังเด้ออากาศมันนี่เดี๋ยวช็อกกันเอาเด้อ นี่นะคะ ท่านที่สนับสนุนนะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะแอดก็ขอบคุณมากๆเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเยอะๆเด้อแอดจะได้มีกำลังใจนะคะ ผลิตผลงานนะคะ เลขเยอะๆออกมาให้ FC ดูนะคะ แค่นี้ FC ยังเมาไม่พอนะคะแอดต้องเอาออกมาอีกค่ะ ยังไม่ได้ปล่อยของดีของเด็ดอีกเพียบนะคะว่า <laughs> ปล่อยออกมา FC ว่าหยอกหยอกหยอกนะคะ เมื่อคืนนี้ก็แตก3ตัวกันไปแอดว่าแล้วเนาะมันชอบมาอย่างเงี้ยแหละค่ะเลขแอดนะคะ ชอบจับคู่กันเองนะคะ ไม่ตัวเด่นก็เป็นตัวประกบทุกคนจะเห็นนะคะ เวลาฮานอยนี่แอดจะเป็นมีเลขกงเลขกันอะไรให้อย่างเงี้ยนะคะ มีเลขกันให้นะคะ ทุกคนมันก็จะชอบตามตูดมาอย่างเงี้ยตลอดนะคะ นี่เนาะ จะชอบตามตูดมาอย่างนี้ตลอดนะคะหวยซองเก่าคือเป็นตะมาผีค่ะนี่เนาะสวยนะคะ เหมือนแนวทางตัวนี้มันจะออกคืนนี้เลยค่ะ เนี่ยมันเหมือนมันจะ ออกตามตูดหรือเปล่าคะสวยๆนะคะ นี่แอดก็ไม่ได้เก็บสถิติให้นะคะไม่ได้เก็บสถิติให้โอ้คือจังสีเป็นไข่นี่ เป็นยังไงกันบ้างปังกันไหมคะ วันนี้น่าจะปังนะคะ ดูจากตัวเลขที่เดินเดินมานะคะ แต่อาจจะแบบว่าไม่ได้ได้ตลอดนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้เก็บสถิติ แต่ก็มองดูคร่าวๆอยู่นะคะ มองดูคร่าวๆได้ไหมเนาะเลขธูปนะคะ เอาสายจอบ <laughs> สายจอบนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วย โอ้แอดว่าแล้วแอดเป็นอย่างแอดไข้ทับฤดูแน่เลยนะคะ ปวดหัวมั่วเก่า แนวทางทุกแนวทางอาจจะล่าช้านะคะ วันสองวันนี้นะคะ เหนื่อยค่ะ เวลาเป็นเมนแล้วก็จะหงุดหงิดนะคะ ยังว่าเนาะบางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นนะคะ ทุกคน มาดูลาวเช้าของเราลืมเขียนวันที่นะคะ พอไปวัดไปวากันได้ไหมเนาะ FC ก็ได้ ไปกันอย่างมีสติเด้อจากช่องแอดมันหลากหลายแนวทางค่ะ เลือกดูเอานะคะแอดก็เมื่อยเมื่อยเนาะแอดก็ทำให้ดูเป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยพิจารณากันดูนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปได้นะคะ เราก็ดูอันที่เราชอบนะคะ เข้ามาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องพูดคุยกันค่ะ ทุกคนแบ่งปันแนวทางหวยนะคะ นี่นะคะ เวลาแอดทำคลิปนะคะแอดก็พูดอย่างเงี้ยแหละค่ะ พูดไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเด้อถ้าใครชอบก็ดูนะคะ ใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ แต่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ นี่เลยนะคะ เด่นนะคะของ4ลาวเช้านะคะ567นะคะ58 59 50นะคะ68 69 60นะคะ78 79 70นะคะ อันนี้ก็570นะคะ6981นะคะ หุ้นดาวปกนะคะ หุ้นดาวปกคืนนี้ให้ไปที่นะคะเด่น 901 นะคะ 93 94 95 03 04 05 13 14 15 นะคะ 9640351 นะคะ 9640351 แนวทางของแอดนะคะ ช่องของแอดนี่จะเป็นแนวทางแบบประมาณว่าเขียนไว้แล้วทำไว้แล้วนะคะ เพราะแอดเป็นคนที่สมาธิไม่ได้จดจ่ออยู่กับตัวหวยมากนะคะ จะเป็นคนชอบพูดชอบคุยมากกว่านะคะ ท่านที่ติดตามตัวเลขแอดก็ต้องเข้าใจเด้อถ้าชอบก็ค่อยดูนะคะ ค่อยรับฟังนะคะ ถ้าชอบสไตล์แบบประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าทำเลขไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยนะคะแอดเป็นคนสมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วเราเวลาเราทำคลิปนะคะ บางทีมันก็ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ ตัวเลขมันก็มีอยู่แค่นี้เนาะแอดก็ขี้เกียจพูดนะคะแอดก็เว้าเรื่องไร้สาระไปผลตัวเลข FC ก็ดูเอานะคะแล้วก็พูดให้มันจบคลิปนะคะ จบคลิปนะคะ8นาทีบ้าง5นาที10นาทีบ้าง แต่ถ้าตัวไหนมีสาระแอดก็อธิบายค่ะ อธิบายไปอธิบายมานะคะแอดก็งงค่ะ <laughs> แอดก็งงนะคะ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีคนเราเนาะสมาธิคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนจะแบบว่าอันนี้แหละค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ พูดไปพูดมางงว่าสันติ ประมาณนั้นละค่ะ หาสาระไม่เจอนะคะ ช่องแอด เมื่อย เด่นนะคะ 678 ยังอยู่ที่ 678 แล้ว อันนั้นก็ 789 หรือ 678 ค่ะ ของวันที่ 23 เนาะ อันนี้ก็ 678 นะคะ ถือว่าเลขสูงเลย อย่างกับเลขวันพระนะคะ กันเบิ้ลกันหามนะคะ 68 69 60 78 79 70 88 89 80 นะคะ ทุกคน 6982 นะคะ 70 เอ้ย 6982 นะคะ 701 นะคะ 678 670 698 690 นะคะ 878 870 898 890 อันนี้ก็คือเลขธูปที่เราจุดนะคะ เลขธูปที่เราจุดตอนนี้ อันนี้ก็นี่ อันนี้ก็แปลงนะคะ แอดก็แปลง อันนี้ก็เลขธูปเก่าก็ติดไว้นะคะ FC บอกแอดชอบตัวไหนเยอะสุด หวย มักเลขธูปแต่แอดชอบ 529 ชอบมากคู่ตัวยังวะ <laughs> ชอบทุกตัวนะคะ ชอบกับแอดไม่ได้ FC ก็ดูเป็นแนวทางกันไป แล้วก็ไปจับกันเอานะคะ เพราะ FC อะจับเก่งกว่าแอดอีกนะคะ ก็ขอบคุณทุกแนวทางที่มาแบ่งปันกัน และก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจนะคะ ในการที่แบบว่าเป็นสไตล์ของช่องเราอย่างนี้นะคะ บางท่านก็อยากดูอยากมีสาระนะคะ ก็ลองพิจารณาดูอาจารย์ท่านที่เก่งๆนะคะ อันนี้ก็แอดนี่หาสาระบ่ได้ค่ะ <laughs> หาสาระไม่เจอนะคะ บางทีถามยังไม่รู้เลยอะไรคืออะไรนะคะ งง มีแต่แบบเจ้ามักตัวใดเจ้าก็จัดโลดว่าซั่น แอดก็สิว่าจั่งซี้ล่ะ บาดนี้ FC ก็สิมาถามแอดเด้อบาดนะ FC ก็สิมาถามค่ะ FC จะบอกว่า แอดเจ้ามักตัวใด ข้อยสิบ่มักนำว่าซั่น ว้าย เล่นหวยอย่าซีเรียสกันค่ะทุกคน เล่นหวยเนาะ ตัวเลขก็เครียดพอทนแล้วนะคะ เข้ามาพูดมาคุยกันค่ะ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ ช่องมีสาระเพิ่นก็มีค่ะ ลองไปเบิ่งเพิ่นเด้อ ติดตามเพิ่นเบิ่ง อันนั้นเขามีสาระจริงๆนะคะ แอดนี่หาสาระบ่ได้ค่ะ ช่องของแอดนะคะ ยอมรับความเป็นจริงนะคะ เราต้องแบบว่านอกกรอบเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางเล่นทั้งวันเด้อ สวัสดีค่ะ